สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ และก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม มาแล้วครับผมไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอจากทางสวนสลิลทิพย์ครับผมมื้อนี้เลยสิพาพี่น้อง มาอัปเดตสวนสลิลทิพย์ในเดือน มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงไปการเจริญเติบโตของไม้ป่าที่ทางสวนสลิลทิพย์ได้ปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ เท่าที่ผมสังเกตเห็นอยู่นี่เนาะต้นไม้ป่าที่ปลูกไว้ก็มีเป็นต้นยางนา ส่วนมากนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีต้นพะยุงแซมอยู่ครับพี่น้อง สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือต้นพะยุงนี่สิใหญ่เร็วกว่าต้นยางนาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่คืออายุ2ปีครับผม ครบ2ปีเมื่อเดือนเมษาเบิ่งต้นพะยุงดูพี่น้องสูงท่วมหัวแล้วครับ แสดงว่าพะยุงมันสิถือกับดินในนานี่เนาะครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้ปลูกไว้หลายครับผมแต่ได้ปลูกไว้ 2-3 ต้นหนึ่ง แล้วกลับไปนี่ละสิลงอีกอยู่ครับสำหรับต้นพะยุง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการห่มฟางพี่น้อง มาเบิ่งการห่มฟางประโยชน์ในการห่มฟาง คือหญ้าบ่ค่อยเกิดพี่น้องปกติแล้วคันฝนมาสิว่าหญ้ามันสิเขียวตึบพุ่นล่ะเนาะ แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งตอนนี้ผมให้ญาติพี่น้องเพิ่นคลุมฟางไว้ตอน แล้วเขาใหม่ๆเนาะให้เพิ่นซื้อฟางมาคลุมให้เต็มที่เลยเพิ่น คลุมหนาพร้อมนะครับบาดนี้ถึงหน้าฝนมาฟางมันก็เริ่มสิย่อยสลายกลายเป็นฝุ่น แล้วก็สามารถสิคลุมหญ้าได้นำครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้วหญ้าบ่ขึ้นหญ้าบ่แห้งต่อซุปีครับผมอันนี้คือเฮาก็บ่ต้องได้เสียเงินค่า ตัดหญ้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็ฟางมันก็สิย่อยสลายกลายไปเป็นฝุ่นให้กับต้นไม้ได้อีกครับผมนี่คือประโยชน์ของการห่มฟางเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับต้นยางนาในสวนสลิลทิพย์นี่ก็ เจริญเติบโต บางต้นก็ใหญ่ครับพี่น้องบางต้นก็ใหญ่ก็สูงเติบแล้วล่ะสูงฮอด2เมตรแล้วก็มีบางต้น แต่ว่าบางต้นก็บ่ทันใหญ่ปานใด นี่มันก็อาจสิขึ้นอยู่กับ ดินเนาะพี่น้องเนาะดินแต่ละจุดอาจสิคือกันหรือว่าสิ ขึ้นอยู่กับพันธุ์ไม้ที่เรานำมาปลูกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบางต้นมันรากมันอาจสิบ่เดินดีบางต้น <coughs> รากมันเดินดีหาอาหารได้เก่งมันก็เลยสิใหญ่สิเจริญเติบโตอาจสิไปเป็นประมาณนั้นเพราะว่าการดูแลรักษาก็เฮ็ดคือกันนั่นนะพี่น้องการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยห่มฟางรดน้ำก็เฮ็ดส่ำๆกัน <laughs> แต่ว่าต้นมันใหญ่บ่ส่ำกันนั่นก็แสดงว่าขึ้นอยู่กับดินแหน่ขึ้นอยู่กับต้นไม้ต้นพันธุ์ที่เราเอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสภาพของสวนสลิลทิพย์ในเดือน <coughs> มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเห็นได้และชัดเลยครับนี่คือการห่มฟางมันสามารถสิคุ้มหญ้าได้ครับผมหญ้าบ่หลายครับปีนี้เฮาสิบ่ได้เสียเงินค่าจ้างเงินตัดหญ้าครับผม <laughs> แล้วก็ฟางมันก็สิย่อยสลายกลายไปเป็นฝุ่น ให้ต้นไม้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับเส้นทางหม้องนี้นะครับสิเส้นทางนี้ผมเฮ็ดเป็นคันคูไว้นี่สิยาวประมาณจัก200กว่าเมตรนี่แหละพี่น้อง ผมก็ได้ปลูกยางนาไว้สุดแถวเลยครับผมยางนา100ต้นครับผมสั่งมาปลูกไว้รอบแรก สำหรับการเจริญเติบโตของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะพี่น้องเนาะบ่ถึงกับแย่ครับผมบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็บ่ใหญ่ก็เป็นธรรมชาติแต่ว่าสิ่งที่บ่ธรรมชาติก็นี่แหละพี่น้อง <laughs> พายุฤดูแล้งครับผมเฮ็ดให้ต้นกฐินเทพาล้มต้นกฐินเทพาโคนครับผมหลายต้นอยู่ครับที่มันโคนในสวน มาสังเกตเบิ่งต้นกฐินเทพานี่มันบ่มีหากแก้วบ่พี่น้องมันเลยล้มง่ายเนาะพี่น้อง คือว่าเฮาบ่ได้ปลูกคือต้นยางนาเนาะเพราะว่ามันนั่นเกิดเองอะนะผมบ่ได้ปลูกมันครับ เพราะว่าเจอลมมามันก็เลยสิโค่นง่ายว่าซั่นนี่มันบ่มีรากแก้วบ่คือเฮาบ่ได้ปลูกมันเลย ล้มเร็วซั่นเด้ <laughs> อันนี้คือผลจากพายุฤดูร้อนที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็สำหรับนี่ครับการห่มฟาง หม้องในสวนกล้วยหม้องนี้ผมบ่ได้ห่มหนาปานใดนะครับพี่น้องบ่ได้บอกให้เจ้าห่มหนาปานใดหญ้าก็เลยเกิดขึ้นหลายครับผม นี่คือผลการห่มฟางคันห่มหลายมันก็หญ้าอาจสิคุมหญ้าได้หญ้าอาจสิบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราห่มบ่หลายหญ้าก็เลยเกิดขึ้นมาครับผมอันนี้หม้องนี้ก็สิได้จ้าง เพิ่นตัดหญ้าให้นะครับสำหรับสวนกล้วยก็ ตอนนี้ก็รกอยู่พี่น้องบ่ทันได้จัดการ ตัดใบสางใบปานใดก็เลยเบิ่งรกๆไปจักหน่อยครับผม และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของสวนครับผม ผมได้ลงไผ่ไว้ประมาณจัก 7-8 กอนี่แหละพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เห็นตอนนี้สังเกตเบิ่งว่ามันที่เหลืออยู่ประมาณ4กอครับที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาครับผม2กอหนึ่งสิเป็นไผ่บงหวานครับผมสังเกตเห็นว่าเป็นไผ่บงหวานอยู่แล้วอีก2กอหนึ่งนั่นสิเป็นนั่น ไผ่เลี้ยงบ่คือไผ่สร้างไผ่ก็บ่มั่นใจนะพี่น้องเพราะว่าผม ไปซื้อมาปลูกกันเขาเจ้าบอกว่าสั่งเอาไผ่เลี้ยงนั่นแหละจักมันสิได้ไผ่หยังเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเห็นมันเหลืออยู่แค่4กอครับผมในการที่ปลูกไป8กอเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว แต่ว่า มันขาดการจัดการการดูแลนะพี่น้องเนาะอันนี้คือไผ่ บงหวานครับผมมันก็สิรกจักหน่อยเพราะว่าเราบ่ได้ตัด สางกอมันนะพี่น้องเฮ็ดให้กอมันรกกอมันหนาอันนี้คือ กลับไปก็คือสิได้ขุดออกใหม่ปลูกใหม่แหละครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันหนาโพดมันเฮ็ดให้หน่อมันบ่ออกครับผมหน่อออกหน่อย เมื่อมีกอไผ่แล้วมีหน่อไม้แล้วเราก็ต้องปลูกผักขาไว้นำล่ะพี่น้องในสวนก็มีผักขาอยู่ครับผม ผักขาก็งามพี่น้องเบิ่งดูออกนอกออกยอดออกใบหลายแล้วครับแต่ว่าต้นสูงจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ <laughs> สงสัยสิใช้บันไดขึ้นไปตัดยอดแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นต้นบักขามป้อมครับผมเพราะว่าในสวนเราก็ปลูกไว้หลากหลายนะพี่น้องนะบ่ว่าสิเป็นไม้ผลไม้กินดอกไม้กินใบ หลายๆอย่างครับผมอันนี้ก็เป็นต้นมะรุม ผักอีหุ่มบ่ผักอีหึมหรือผักอิหยังล่ะต้นมะรุมว่าซั่นว่า อันนี้ก็สำหรับกินหมากกินผลมันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีบักสีดาเนาะพี่น้องบักสีดาปลูกโสตายไว้จั่งซั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> ปลูกแบบว่าบ่ได้ดูแลรักษาครับผมปลูกทิ้งไว้ซื่อๆบ่ได้ห่อบ่ได้เฮ็ดหยังมันครับมีหน่วยก็เก็บกินครับผมธรรมชาติคักๆเลยครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็สิมีหน่วยให้พอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องมีเห็นอยู่ 3-4 หน่วยอยู่ครับแต่ละต้น ก็ธรรมชาติมันก็อาจสิบ่ขึ้นหลายเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ดูแลรักษามัน อันนี้ก็สำหรับกล้วยน้ำว้าในสวนนี่ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มันก็คือว่าล่ะครับปลูกแบบคล้ายๆว่าธรรมชาติไปเลยครับผมการดูแลรักษาการเอาใจใส่บ่หลายปานใด ผลผลิตที่ได้มามันก็ย่อมสิไปตามนั้นเนาะคันเราดูแลเอาใจใส่ดูแลดีรักษาดีผลผลิตเราก็สิได้หลายพี่น้องอันนี้คือว่าล่ะเจ้าของบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ญาติพี่น้องเพิ่นเบิ่งให้ก็บ่ค่อยดีปานใด นี่เป็น คลองใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะคลองใส่ไก่นี่น้ำก็ซึมมาเต็มแล้วครับพี่น้องเพราะว่าคลองใส่ไก่นี่มันสิต่ำกว่าบ่อใหญ่จักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่แหละครับ พายุฤดูแล้งครับผมเฮ็ดให้ต้นนั้นเทพาโค่นล้มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นกฐินเทพาเบิ่งแล้วมันบ่มีรากแก้วแล้วอย่างเราบ่ได้ปลูกมันเนาะมันเกิดขึ้นเองมันก็เลยสิ
เฮ็ดให้ต้นกฐิน
เงามันบ่ฝังลงลึกนะพี่น้องลมมามันก็เลยล้ม <laughs> สภาพต้นกล้วยในสวนสลิลทิพย์ครับผม อันนี้ก็เป็นบ่อแรกนะครับเนาะบ่อแรกที่ได้ขุดขึ้นมาคือบ่อรูปหัวใจบ่อนี้สิเป็นบ่อสำหรับรับน้ำ ชลประทานในหน้าแล้งนะพี่น้องเนาะในหน้าแล้งเพื่อเขาเจ้าเปิดน้ำชลประทานน้ำก็สิลงมาในบ่อนี้เป็นบ่อแรกแล้วก็สิไหลไปบ่อที่สองถ้ามันเต็มแล้วก็สิไหลลงไปที่นาเนาะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วครับผม ชลประทานเพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำแล้วครับรอน้ำจากน้ำฝนน้ำธรรมชาติครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ น้ำขึ้นมาเครื่องบ่อแล้วล่ะใกล้สิเต็มบ่อแล้วครับพี่น้องฝนตกมา 2-3 เทื่อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งบ่อครับผมบ่อปลาโลมา ต้นกฐินเทพาข่อยก็ล้มระเนระนาดเลยครับจากพายุฤดูแล้งที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็รอบๆบ่อปลาโลมานี่ก็ต้นไม้ก็รู้สึกว่าเจริญเติบโตครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเขียวชอุ่มดูแล้วชื่นตาชื่นใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้นไม้บ่ได้ปลูกเพิ่มนี่ติ2 ปีแล้ว <laughs> มีแต่ต้นไม้เก่าที่ผมเคยปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ จากยามใดสิมีโอกาสกลับไปปลูกอีกดอกพี่น้อง หวังว่าอีกเร็วๆนี่แหละครับผม รอโอกาสรอเวลาอยู่ครับผมสิได้กลับไปปลูกต้นไม้เพิ่มในสวนสลินทิพย์ของเฮาอีก ต้นมักซีดาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มั่นใจว่าต้นนี้มันเป็นมักซีดาพันธุ์หยังเพราะว่าผมเอามาปลูกไว้กิมจูกับมักซีดาใส่แดงนะพี่น้อง ผู้เพิ่นเก็บกินเพิ่นก็บ่รายงานมาว่ามักซีดามันเป็นมักซีดาอีหยังที่เก็บไปกินก็เลย <laughs> เก็บกินซื่อๆบ่รู้จักคือกันครับว่ามันเป็นมักซีดาก็เก็บไปกินซื่อๆแล้วมั้งบ่รู้จักว่ามักซีดาอีหยัง สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่ออยู่ด้านล่างของสวนเนาะพี่น้องเนาะบ่อนี้สิใหญ่เติบครับผมประมาณ3 งาน3 งานกว่าเกือบ4 งานเกือบไร่พุ่นละพี่น้อง ขุดไว้เพื่อสิได้กักเก็บน้ำในหน้าฝนเพราะว่าหน้าฝนนี่ฝนตกลงมามันก็สิไหลจากทางสวนแล้วก็สิลงมาเต็มใน บ่อด้านล่างนี่คือขุดไว้เพื่อเตรียมการไว้สำหรับรองรับในน้ำฝนเพื่อสิใช้ในหน้าแล้งของสวนสลินทิพย์ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลินทิพย์มื้อนี้ และก็ผู้ใดอยากสิสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทางสวนสลินทิพย์ก็อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณข้างล่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนของทางสวนสลินทิพย์ครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลินทิพย์สิมีหยังมาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ